จาก wiring diagram เป็นวงจรสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไส้ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับชุดฝึกร้อยสายและต่อวงจรกันนะครับ ด้านซ้ายมือนี้นะครับก็จะเป็นสาย main จะมีขนาดสาย1คูณ 2.5 ตารางมิลลิเมตร ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นสายวงจรแสงสว่าง ก็จะมีขนาด1คูณ 1.5 ตารางมิลลิเมตร ส่วนสายด้านล่างนะครับเป็นสายที่ต่อเข้ากับสวิตช์ เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อสายด้านล่างก่อนนะครับ วิธีการต่อนะครับ สายเส้นแรกก็จะเป็นสายวงจรย่อยนะครับ มีขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตร แล้วก็สายแสงสว่างมีขนาด 1.5 ตารางมิลลิเมตร วิธีการต่อนะครับ เราจะต่อสวิตช์เพราะว่ามันง่ายนะครับ มีสาย 2 เส้นนะครับที่ลงมา ตามโครงสร้างของสวิตช์ตัวนี้นะครับ อันนี้สภาวะปกติก็จะเปิดอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นำสายวงจรย่อยซึ่งมีขนาด 2.5 ตารางมิลลิเมตรเข้าสวิตช์ด้านล่าง หลังจากนั้น สายที่ไปแสงวงจรแสงสว่างนะครับ มีขนาด 1.5 ตารางมิลลิเมตรก็เสียบเข้าด้านบน หลังจากนั้นก็ จัดสายเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องต่อสายด้านบนบ้างนะครับ โดยนำสาย main ต่อกับสายวงจรย่อยที่เข้าสวิตช์นะครับ เอาไฟเข้าสวิตช์ ออกจากสวิตช์นะครับ ก็ไปเข้าวงจรแสงสว่าง สีน้ำตาลเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ครบวงจรที่สาย neutral แล้วก็ต่อจ้ำสายด้วยสาย PE สังเกตไวนัททุกจุดนะครับ จะต่อ ไวนัทสีส้มนะครับ เพราะว่าเป็นจำนวนสาย 2 เส้น ต่อไปการทดสอบนะครับ จะตั้งย่านวัดโอห์มตามรูปนะครับ โดยนำสายสีแดงเข้าวัดสายที่ neutral นะครับ แล้วก็สายสีดำวัดที่ใต้เซอร์กิตเบรกเกอร์ ขณะนี้จะไม่จ่ายไฟ หลังจากนั้นกดสวิตช์นะครับ เข็มที่ตีขึ้นก็จะเป็น
ความต้านทานของไส้หลอดนะครับ แล้วกดสวิตช์อีกทีนะครับ เข็มก็จะกลับมาที่ infinity หลังจากใช้มัลติมิเตอร์วัดแล้วไม่เกิดการลัดวงจรนะครับ เราก็นำไขควงเช็คไฟวัดที่หัวเซอร์กิตเบรกเกอร์สังเกตไฟก็จะโชว์ขึ้นนะครับ แสดงว่าโอเคนะครับ หลังจากนั้นยกเซอร์กิตเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปิดกล่อง แล้วทำการ เปิดกดสวิตช์นะครับ หลอดติด กดสวิตช์อีกครั้งหลอดก็จะดับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถ ควบคุมสวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไส้ได้แล้วนะครับ